ขอ นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป จงบังเกิดมีกับทุกท่าน วันนี้ จะเป็นการ กล่าว ถึงเรื่อง เจดีย์พระธาตุอุดมสุขวัดป่าภาวนารามอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เนื้อหาสาระ ที่จะกล่าวในวันนี้เกี่ยวกับ พระธาตุเจดีย์อุดมสุข หรือเจดีย์พระธาตุอุดมสุข เบื้องต้นจะพูดถึงยอดฉัตร ยอดฉัตรของเจดีย์นี้ หลวงพ่อพระครูภาวนาสุมนหรือหลวงพ่อเดช ทำ ขึ้น จากสแตนเลส เป็น รูปฉัตร7 ชั้น มีความกว้างประมาณ 3 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง ลดหลั่นกันไป ท่านมี เฟืองหรือซี่เป็นซี่ อยู่ด้านล่าง108 เฟือง เลียนแบบของ พุทธคยา ท่านว่าอย่างนั้น ฉัตรนี้เป็นเครื่องหมายเป็นยอด ของพระเจดีย์ คือที่สุด ของพระเจดีย์ ถ้าจะเปรียบก็เปรียบด้วยธรรมะก็ได้ เปรียบด้วยโลกุตตรธรรมก็ได้ สำหรับชื่อของเจดีย์พระธาตุอุดมสุขนี้ หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังมีที่มาที่ไป ว่า ความหมายของพระธาตุอุดมสุข มีอยู่สองนัยยะ นัยยะที่หนึ่ง ท่านหมายถึง พระนิพพานคือสุขที่สูงสุดคือพระนิพพาน ท่านจึงใช้ชื่อว่าอุดมสุขอุตตมะ สุขะสุขที่สูงที่สุดในพระพุทธศาสนาของเราคือนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังที่เราเคยได้ยินอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งพระธาตุอุดมสุขนี้ ด้วยปรารภ ถึงคุณูปการของท่านเจ้าภาพ ที่ได้สร้างถวาย คือคุณโยมอัมพันธ์คุณโยมสุมารัตน์วิปากสิทธิ์ นะโดยหลวงพ่อท่านกล่าวเล่าให้ฟังว่า ออ่างตัวหน้าอุดม ตัวนี้ออ่างท่านนำมาจากคำว่าอัมพันธ์ ส่วนสุขมาจากคำว่าสุมารัตน์ย่อมาคือใช้คำว่า สุข ท่านจึงตั้งชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นญาติคุณโยมที่มีอุปการะ ในการจัดสร้างในคราวครั้งนี้เป็นบุญใหญ่ นะเป็นบุญใหญ่เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ พอสมควร นะ ความสูงจากฐานถึง ปลายยอดฉัตร ก็อยู่ที่ประมาณ62เมตร ถ้าเฉพาะ จากองค์เจดีย์จนถึงฉัตร ประมาณ52หรือ54เมตร ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางองค์เจดีย์29เมตร รวมชานด้วย12เมตรโดยรอบ ก็เป็น50กว่าเมตร เหมือนกัน นะ ก็เป็นเจดีย์ที่มีขนาดพอสมควรความใหญ่ความโตความกว้าง มีพื้นที่รอบพระเจดีย์ ประมาณเนื้อที่40ไร่ เป็นสถานที่ เป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านเจ้าภาพผู้เป็นฐานะบดี มีใจเลื่อมใสศรัทธาโดยคุณโยมอำพันธ์คุณโยมสุมารัตน์วิปากสิทธิ์ พร้อมลูกหลาน ได้มา ถวาย ให้เป็นสมบัติถาวรในพระพุทธศาสนา รวมถึงสถานที่ภายในวัด ทั้งหมด ของที่สร้างภายในวัดทั้งหมดที่คุณโยมได้มีศรัทธาได้สร้างก็ถวายในวันนี้ นับว่าเป็นโอกาสดี เป็นฤกษ์ดียามดี ที่ท่านทั้งสองนั้นได้มาถวายไว้เป็นสมบัติของพระศาสนา หลังจากเสียสละทรัพย์ อันเป็น ทรัพย์ภายนอก และเพื่อมาสร้างทรัพย์ภายในให้กับตนเอง การสร้างเจดีย์นี้ หรือที่อยู่เสนาสนะของสงฆ์ก็ดี การสร้างวัดก็ดี มีอานิสงส์เหนือคณานับ คือนับยากนับไม่ได้คือประมาณไม่ได้ เป็น ของที่สร้างแล้วเป็นถาวรวัตถุคือสิ่งที่มั่นคง นะ เป็นสิ่งที่มั่นคงสร้างไว้ให้กับพระศาสนา มีเรื่องเล่าเรื่องพระเจดีย์ นะให้ฟัง สมัยพุทธกาลของพระเจ้าพระองค์หนึ่ง มีคนสร้างเจดีย์ ความศรัทธาของผู้สร้างใช้ ก้อนอิฐ เป็นทองสร้าง นะก็มี นะเมื่อสร้างเสร็จแล้วโดย การระลึกนึกถึง สิ่งที่ได้ทำลงไปก็จะมีการฉลอง การฉลองนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่ง ในการสร้างเจดีย์เหมือนกันในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในการเพิ่มบุญให้กับ ตัวเอง อีกชั้นหนึ่งของผู้สร้างก็ดีของผู้ที่ได้ร่วมบุญก็ดีของผู้ที่รู้รับทราบก็ดี นะเป็นเจดีย์ แล้วก็มีการฉลองในสมัยครั้งนั้น มี การกล่าวถึงว่า ผู้ที่อยากจะเป็นเจ้าภาพฉลอง สร้างเสร็จแล้วคือเจดีย์สร้างเสร็จแล้วอยากจะเป็นเจ้าภาพในการฉลองนี่ถึงขั้นว่า ต้องแข่ง ประมูลกันนะ ประมูลกันว่าท่านใดที่จะได้เป็นเจ้าภาพ ในการที่จะ ฉลองพระเจดีย์ถึงขั้นนั้น นะต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันนะจนที่สุดแล้ว นะถึงปลายทาง ก็มาตกลงกันแพ้ชนะตรงไหนรู้ไหม อีกฝ่ายบอกว่ายอมเป็นทาสของพระเจดีย์ทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ ก็ยอมอยู่ปฏิบัติ พระเจดีย์จนกว่าจะชีวิตหาไม่หลังจากที่มีทรัพย์บริจาคไปแล้วไม่พอต้องเอาตัวเองนี่อยู่ปฏิบัติพระเจดีย์ด้วย คือยอมเป็นทาสทั้งกายทั้งใจ อยู่ปฏิบัติ ทำกิจต่างๆในพระเจดีย์คอยดูแลต่างๆแต่ว่าเมื่อถึงที่สุดแล้ว มหาชนก็คงจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นก็อยากจะแบ่งบุญกันก็ ขอ ไถ่ให้เขาเป็นไทยได้เหมือนเดิมนั่นคือเรื่องของ การฉลองก็มีมาอย่างนั้น พระเจดีย์นี้ ในพระพุทธศาสนา สร้างขึ้นมาเพื่อ ที่เป็นที่ บรรจุสิ่งสำคัญต่างๆก็มี อย่างสมัยพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อมีผู้ที่สร้างคุณประโยชน์พระเถระ ที่สร้างคุณประโยชน์ ก็มีตรัสให้สร้างเจดีย์ไว้ในสถานที่เช่นทางสามแพร่งสี่แพร่ง เพื่อ ประโยชน์ของการกราบไหว้ของมหาชนของคน ที่ผ่านไปผ่านมาในหนทางนั้น นะ สร้างขึ้นมาแล้วคนได้กราบได้ไหว้ผู้สร้างก็ได้บุญอันเกิดจากส่วนนั้น อย่างหนึ่งเพราะว่าเจดีย์ถ้าสร้างขึ้น เป็นสถานที่ที่คนเมื่อมาแล้วจะต้อง ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย คนที่ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดคือการสวดมนต์ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เมื่อสวดสรรเสริญตรงนี้จิต ที่ไม่ส่งไปในเรื่องของอกุศล กุศลจิตมันก็เกิดขึ้น เมื่อกุศลจิตเกิดขึ้นจิตที่ดีงามก็เกิดขึ้นจิตที่ดีงาม ก็ ตั้งความปรารถนาที่ดีงามเมื่อตั้งความปรารถนาที่ดีความดีงามก็เกิดขึ้นกับตัวเขา เกิดขึ้นกับสถานที่เกิดขึ้นกับประเทศเกิดขึ้นกับโลกของเรา มันแผ่กระจายออกไปอย่างนี้นะไปเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นชั้นเป็นชั้นไป ในเรื่องของผู้ที่มากราบไหว้ ครั้งหนึ่งขอให้เราได้มีโอกาสไหว้พระเจดีย์ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อย่ากังขาสงสัย นะอย่ากังขาสงสัย ว่าเจดีย์นี้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจริงไหม เจดีย์นี้ เป็นที่ บรรจุพระ ธาตุของพระเจ้าจริงไหม ถ้ามีความสงสัยบุญมันก็หล่นหายไป สิ่งที่สร้างขึ้นนี้ สร้างเพื่อให้ระลึกนึกถึง ความดีงามไม่ได้สร้างเพื่ออย่างอื่น นะถ้าระลึกนึกถึงอย่างอื่นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะจิตใจมันไม่เป็นบุญ เจดีย์ที่สร้างขึ้นแต่ละแห่งแต่ละที่ผู้สร้าง ก็มีจุดประสงค์เจตจำนง เพื่อให้คนได้กราบไหว้บูชาระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย นะเป็นสำคัญ นะเป็นตัวแทน แม้สิ่งที่ สมัยหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายเคยได้ยินเรื่อง อานันทโพหรือต้นโพที่พระอานนท์ปลูก ไว้ ที่ประตูพระ เวฬุวัน เวฬุวันหรือเปล่าจำไม่แน่ใจเท่าไหร่ ที่พระเจ้าพิมพิสารได้สร้างวัดไว้ นะก็จะเข้าใจว่าแม้กระทั่งต้นโพเองเนี่ย ก็ นับว่าเป็นเจดีย์อย่างหนึ่ง คนผ่านไปผ่านมาเห็นก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระองค์ก็ได้บุญไปในส่วนนั้น ดังนั้นก็ มาถึงเจดีย์พระธาตุอุดมสุขนี่ เวียนประทักษิณ3 รอบนึกถึงพระรัตนตรัย นะนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นสำคัญตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ทำสิ่งใด อย่าลืม ตั้งใจทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจทำเสร็จแล้วตั้งความปรารถนาแผ่เมตตา ให้ดีให้งาม นะสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นอย่าสงสัย อย่าสงสัยในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าไม่ไปรบกวนไปเบียดเบียนใคร บางครั้งเราทำสิ่งที่ชั่ว เรายังไม่สงสัยเลยแล้วสิ่งที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร อย่างนี้ ไปสงสัยทำไม นะให้เกิดประโยชน์อะไรในความสงสัย นะ ถ้าเรา ไหว้ก็คือไหว้ จิตใจที่อ่อนน้อมก็คือจิตใจที่อ่อนน้อมไหว้จิตใจที่กระด้างก็คือจิตใจที่กระด้าง เอาจิตใจที่อ่อนน้อมดีกว่านะ มาทำตรงนี้ มาประทักษิณ มาเวียนรอบ มาสร้างกุศลให้ตนเอง โดยเฉพาะพระธาตุอุดมสุขหลวงพ่อพระครูภาวนาสุมน ท่าน สร้าง ครั้งแรก เจตจำนงก็คือเป็นสถานที่ให้คนสักการะบูชา เป็นสถานที่ที่ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นหลัก เป็นสถานที่ ที่รวม ศรัทธาสาธุชน ท่านก็อยากจะสร้าง ให้เป็น ปูชนียสถานสถานที่ที่ควรบูชาที่คนควรกราบไหว้ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย นะไม่ใช่สร้าง ให้คนมาไหว้อิฐไหว้ปูนนะ จะสังเกตดูที่ยอดพระเจดีย์ก็จะเห็นพุทธรูปสี่ปางยืนอยู่สี่ทิศ นะความเป็นมาก็มี ครั้งหนึ่งท่านบอกท่านไปไหว้พระเจดีย์ทางภาคเหนือแล้วก็เห็นพระพุทธรูป นะสี่ทิศอย่างนี้แหละอยู่ในเจดีย์องค์พระเจดีย์ท่านก็ คิดว่าเจดีย์นั้น ที่ท่านไปกราบที่ภาคเหนือเนี่ย มีพุทธรูปจริงๆแต่พอไปดูรูปถ่ายไม่มีท่านก็เลยพอจะสร้างเอง ก็เลยว่า คงจะให้เป็นอย่างนี้มั้งก็เลยทำ ออกมามีพุทธรูปสี่ทิศ อยู่ที่ ระฆังทรงระฆังคว่ำ ด้านบน ด้านล่างท่านก็ จะทำให้แปลกจากที่อื่นในเจดีย์ต่างๆที่มีรูป12นักษัตริย์ ที่มีภาพเล็กๆแต่ท่านก็จะใช้ภาพที่ใหญ่ เห็นชัด เห็นชัดเจน ทั้งรอบองค์พระเจดีย์กว้าง4เมตรยาว8เมตร12ภาพ ก็รอบองค์พระเจดีย์ ทำด้วย ศิลปะของโคราชอาจจะไม่อ่อนช้อยเหมือนศิลปะทางภาคกลาง แต่คือศิลปะลักษณะปั้นแบบโคราชด่านเกวียน ช่างจากด่านเกวียนมาปั้น ก็จะเห็นว่าความอ่อนช้อยก็จะเป็นแบบด่านเกวียนความงดงามก็จะเป็นแบบด่านเกวียน ไม่ใช่ลักษณะของช่าง ในส่วนของเมืองเพชรที่จะอ่อนช้อยหรือ จะเป็นลักษณะแบบภาคกลาง เป็นลักษณะของอีสานออกอีสานอีสานเพราะตั้งอยู่ในภาคอีสาน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงลายลวดลายเป็นแบบนั้นรูปปั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นี่ก็ให้เราได้ รับทราบตรงนี้ในเบื้องต้นจะได้ไม่สงสัยว่ารูปภาพทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พระเจดีย์นี้สร้างมาเป็นเวลาก็เกือบ5 ปี นะ5 ปีแล้วก็ใกล้ๆที่จะเสร็จตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน ของการลงสี นะเป็นสีทองเหลืองอร่าม เพื่อให้ เป็นที่เคารพสักการะของมหาชนสืบไป ก็ ฝากเจริญพรฝากบอกท่านทั้งหลายที่ ผ่านไปผ่านมาวังน้ำเขียว ในถนน304บริเวณ ทางหลวง วังน้ำเขียว ตรงบริเวณ กิโลเมตรที่74 75ก็จะมีทางเข้ามาวิลเลจฟาร์ม อยากจะเข้ามาไหว้พระธาตุอุดมสุขก็ขอเชิญเจริญพร แวะมาวัดป่าภาวนารามยินดีต้อนรับ มากราบมาไหว้ให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัว สักครั้งสองครั้งมาสวดมนต์มาเดิน เวียนประทักษิณ ให้เกิดความ ชุ่มฉ่ำเย็นใจก็ขอเชิญเจริญพรเข้ามาได้ตลอดเวลา
สารถวาย เวฬุวันของพระพุทธเจ้า เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าทรงสุขพุทธเจ้า ทำมาค้าขายขึ้น มีอายุยั่งยืนนาน มีสุขภาพแข็งแรง เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา
ตลอดนะที่ตลอด
คะเร อ เกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวา โนสุขัง อารังสุภะ